สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราจะพาไปเจาะลึก หก ประเด็นของดีลที่อาจเปลี่ยนโฉมแดนกลางของท็อตแนมฮอสเปอร์ไปอย่างสิ้นเชิง เจาปาลินญ่า มิดฟิลด์จอมบู๊ที่แจ้งเกิดกับฟูแล่ม และตอนนี้กำลังย้ายจากบาเยิร์นมิวนิกกลับมาลอนดอนอีกครั้งในสีเสื้อของพี่ไก่เดือยทอง นี่คือการเซ็นสัญญาครั้งสำคัญของยุคโทมัสแฟรงค์และเป็นดีลที่แฟนบอลหลายคนบอกว่าของจริงมาแล้ว เขาคือใคร ทำไมสเปอร์ต้องการเขา และเขาจะมาเติมเต็มตรงไหนให้ทีมของโทมัสแฟรงค์เราไปลุยกันแบบเข้มข้นเลยครับ ประเด็นที่ หนึ่ง เขาเป็นใคร เจาปาลินญ่าวัย ยี่สิบเก้า ปี คือกองกลางตัวรับทีมชาติโปรตุเกส เขาเป็นมิดฟิลด์ที่ตัดเกมดีที่สุด และมีสถิติแท็กเกิลมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกช่วงที่อยู่กับฟูแล่มมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ครั้งในฤดูกาลเดียว เขาไม่ได้มาแบบสายหวือหวา แต่เขาคือหมาบ้าในแดนกลางที่คู่แข่งไม่มีใครอยากเจอ เขาเริ่มต้นเส้นทางค้าแข้งจากสปอร์ติ้งลิสบอน แล้วมาแจ้งเกิดเต็มตัวกับฟูแล่มในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เขาโดดเด่นจนหลายทีมใหญ่จับตา และสุดท้ายเขาก็ย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกในฤดูกาลผ่านมา แต่เนื่องด้วยระบบการเล่นที่แตกต่างและการเปลี่ยนแปลงในทีมบาเยิร์นทำให้เขาไม่สามารถแสดงศักยภาพได้เต็มที่ และบาเยิร์นเองก็เริ่มมีมิดฟิลด์แนวรุกรุ่นใหม่เพิ่มขึ้นทำให้บทบาทของปาลินญ่าค่อยๆลดลง เมื่อสเปอร์ภายใต้การคุมทีมของโทมัสแฟรงค์ได้ยื่นข้อเสนอเข้ามา พร้อมการันตีตัวจริง เขาจึงตัดสินใจย้ายกลับมาอังกฤษอีกครั้ง